วันนี้เราก็มาคุยกันต่อในเรื่องเรียนรู้จากข่าวป้องกันแฮกเกอร์แฮกไลน์เราไปหลอกยืมเงินเพื่อนเรา ในวิธีการที่สองที่เราไปอ่านข่าวมาแล้วก็เอามานั่งตีกันต่อตีความต่อว่าเอ๊ะตกลงเข้ามาได้จริงๆไหมตามหลักการเออแล้วก็เข้ามาแล้วถ้าเกิดเข้ามาแล้วแบบนั้นจริงๆเราจะป้องกันยังไงเราจะแก้ไขยังไงได้บ้างอันนี้ต้องบอกว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ ป้องกันแก้ไขยากมาก <laughs> บอกเลย ป้องกันแก้ไขยากมากอันนี้ต้องอาศัยการตื่นตัวของตัวเราเองในการแก้ไขนะอ่าต้องบอกก่อนไม่ง่ายเลยถ้าเข้ามาแบบนี้จริงๆนะเอาแบบนั้นมันคืออะไรอ่ะนะเราก็ไปดูสิอันนี้เก็บภาพมาให้ดู ไม่ได้เก็บภาพเราทำภาพให้ดูอันนี้วิธีการที่สอง อันนี้ในข่าวนะเขาก็บอกว่าอะไรบอกว่าสแกน คิว อาร์ Code แฝงตัวเข้ากลุ่มหลังจากนั้นก็ลบชื่อของเราออกจากกลุ่ม แล้วก็นำรูปนำชื่อของเราเนี่ยไปใช้สวมรอยทักแชทหลอกเงินจากเพื่อนของเราในกลุ่มนี่ มัน มันยากมาก ที่จะป้องกันเลยนะเพราะด้วยเหตุผลคือ เขาเอารูปของเราที่เป็นโปรไฟล์เรา แล้วก็ชื่อของเราที่เราตั้ง เป็นโปรไฟล์เราเนี่ยนะ เอาไปใช้ แทนโปรไฟล์ของเขาแล้วแทนตัวเขาเองเมื่อเขาอยู่ในกลุ่ม เขาก็ปลอมเป็นเราคือไล่เราออกจากกลุ่มขับเราออกจากกลุ่มอัปเปหิเราออกจากกลุ่มเสร็จแล้วก็ทำตัวเป็นตัวเราแทนแล้วก็เอาตัวรูปเราชื่อเราทำตัวเหมือนตัวเราแล้วก็ไปหลอก เงินเพื่อนเราอันนี้เขาเรียนถ้าทำแบบนี้จริงๆเนี่ยเขาเรียนรู้พฤติกรรมในการพูดในการพิมพ์ในการ อะไรของเราไปมากแล้วเพราะฉะนั้นการจะแฝงตัวเป็นตัวเรานั้น น่าจะใกล้เคียงตัวเรามากอันตรายมากทีเดียวเพราะว่าไม่รู้จะจะป้องกันยังไงเออเพราะว่าคุณก็หลุดออกมาจากกลุ่มแล้วคุณก็ นะเออคุณหลุดออกมาจากกลุ่มแล้วคุณจะไปทำอะไรเขาไล่คุณออกจากกลุ่มแล้ว แล้วเวลาไล่ออกจากกลุ่มแล้ว คุณก็ไม่ได้เข้ากลุ่มไม่ได้คุณก็เข้ากลุ่มไม่ได้นะถ้าไม่มีใครพาคุณเข้ากลุ่มนั่นแหละประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนั้นน่ะเออนะเพราะฉะนั้น จึงระวังได้ยากแล้วก็เป็นอันตรายมากๆถ้าใช้วิธีการนี้กับเราแต่ว่าเอามีแต่มีแต่ แต่ว่าประเด็นปัญหาก็คือเข้ามาในกลุ่มได้ยังไงอ่าผมอย่างที่พูดตอนแรกในระบบปฏิบัติการของ แอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ย เขา เขามีเงื่อนไขอะไรมากนะไม่ไม่เหมือนใน Facebook ที่คุณเข้ากลุ่มใน Facebook ที่เป็นที่เป็นกลุ่มเปิดมันเข้าได้เลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะพี่กลุ่ม ไลน์ เนี่ย ถ้าไม่มีคนพาคุณเข้ากลุ่มคุณเข้ากลุ่มไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพจะเข้ากลุ่ม ได้ยังไงเออประเด็นแบบไม่ใช่ว่าโอ้อยู่ดีไปสแกน คิว อาร์ Code แล้วมันเข้ากลุ่มได้ไม่ใช่เลยถ้าไม่มีใครพาเข้ากลุ่มเพราะฉะนั้นการนำพาคนเข้ากลุ่มมันเข้ามาได้ยังไงนี่อ่าถ้าถ้าเป็นกลุ่มที่เราสามารถยืมเงินกันได้เนี่ยแสดงว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็แข็งแกร่งพอสมควรการจะแทรกตัวเข้ามาในกลุ่มไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่ว่าเราเราจะหาคนเข้ากลุ่มไม่ใช่ว่าหาลิงช้างข้างทะเลเข้ามานี่หว่า เพราะฉะนั้นฟังแล้วมันก็ กึ่งกึ่งออกจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักนิดหนึ่งนะหมายถึงว่ามันเข้ากลุ่มมาได้ยังไงเออมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะถ้าไม่ได้พาเข้ากลุ่มมามันจะมายังไงอ่านี่ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่แหละ อ่ะ แต่วิธีการอ่ะแต่วิธีการวิธีการที่ผ่านมาในในวิธีการในคลิปที่แล้วเนี่ยเอ่อถ้าเขาล็อกอิน เข้ามาในไลน์ของเราได้ผ่านคอมพิวเตอร์เขาก็จะเห็นกลุ่มการเห็นกลุ่มเนี่ยมันน่าจะนำพาคนเข้ากลุ่มได้ด้วยไหมอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจ ที่น่าสนใจคือการเชิญกลุ่มจาก จากไลน์ในคอมพิวเตอร์เออมันมันสามารถไหมหรือหรือยังไง ถ้าถ้ามันสามารถ มันก็เข้ากลุ่มได้โดยที่เราไม่รู้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการระมัดระวังเนี่ยมันต้องระมัดระวังจากคนในกลุ่มเองอันเนี้ยมันก็ต้องไปที่จุดเริ่มต้นของคลิปแรกก็คือการระวังป้องกันคือเราจะไม่มีการยืมเงินกันคือถ้ามันเป็นวัฒนธรรมขึ้นมาเนี่ยมันจบ ปัญหาเนี่ยมันจะไม่เกิดเลยต้องไปที่คลิปแรกเลยนะแต่ว่า อีกอันหนึ่ง ที่มันสามารถที่จะดูได้แล้วก็เกิดการตื่นตัวได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกลุ่มนี่มันเวลาที่มีการเชิญคนเข้ากลุ่มหรือไล่ใครออกจากกลุ่มเนี่ยมันจะมีสิ่งนี้ปรากฏขึ้นในห้องแชทนี่แบบนี้เลยเนี่ยมันก็จะบอกว่าเออคนนี้นะเชิญคนนี้นะเข้ากลุ่มนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เข้ากลุ่มมาแล้วนะอะไรประมาณอย่างนี้ก็คือมันจะเกิด อย่างเงี้ยขึ้นในกลุ่มคือมันเป็น เป็นการเด้งบอกว่าอ่ามีการเชิญคนเข้ากลุ่มนะแล้วก็คนคนนี้เข้ากลุ่มมาแล้วนะอ่าหรือแม้แต่การไล่ใครออกจากกลุ่มเนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมาในกลุ่มก่อนที่เขาจะถูกออกคือออกจากกลุ่มปั๊บมันขึ้นเลยมันก็จะถ้าคนในกลุ่มอ่าถ้าคนในกลุ่มเนี่ยตื่นตัวเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถูกไล่ออกไปอ่ามันผิดสังเกตและอยู่ดีๆ แล้วใครบางคนไอ้คนที่ถูกไล่ออกไปทำไมอยู่ในกลุ่มได้หน้าตาเฉยเลย ยังเป็นรูปคือถ้าเขาอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วไล่คุณออกจากกลุ่มปุ๊บเขาเอารูปโปรไฟล์คุณไปใช้เอาชื่อคุณไปใช้ปั๊บ เขาก็เป็นคุณได้เลย ก็จะเกิดการสังเกตว่าอ้าว ถูกไล่ออกจากกลุ่มไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วกลับมาได้ไงยังไม่ได้เชิญใครเข้ากลุ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่ถ้าเกิดมิจฉาชีพเชิญเขาเข้ากลุ่มมา ใครเป็นคนเชิญแล้วคนคนนั้น คือใครเหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นกลุ่มเล็กอ่ะมันง่ายแต่ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยต้องบอกเลยถ้าเป็นกลุ่มใหญ่นี่ยากมากผมจะบอกให้ กลุ่มใหญ่นี่ยากในการที่จะที่จะสังเกตว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นตรงจุดเนี้ยอันเนี้ยมันต้องมันต้องอาศัย มันต้องอาศัยการสังเกตสังกาของคนในกลุ่มอ่าแต่แต่อันอันนี้ก็ มันก็ไปผูกติดกับ กับกลุ่มอีกใช่ไหมอ่ากับกลุ่มอีกถ้าเป็นกลุ่มเล็กยืมเงินอ่ะมาโอเคก็เป็นเป็นคนเป็นเป็นคนสนิทกันอ่ะมันยืมเงินมันก็รู้สึกว่าโอเคมันน่าให้ยืมถูกไหมแต่ถ้าแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆโอ้โหใครก็ไม่รู้มาอยู่ในกลุ่มเหมือนกลุ่มใน Facebook แบบนี้ เออยืมเงินไม่มีผลหรอกเพราะไม่ให้ยืมอยู่แล้ว <laughs> มันไม่มีเพราะฉะนั้นการเป็นมิจฉาชีพเนี่ยมันก็ต้องเลือกกลุ่มอยู่เหมือนกันนะไม่ไปเลือกกลุ่มอยู่ที่แบบกลุ่มที่ เหมือนคนไม่เคยรู้จักกันเลยแล้วไม่มีใครรู้จักกันเลยในกลุ่มแบบนี้เออไปเรียกใครก็ไม่รู้มาเข้ากลุ่มแล้วไม่รู้ไม่มีใครรู้จักกันในกลุ่มเลยไปยืมไปยืมเงินคนในกลุ่มในกลุ่มคนแบบนี้ไม่มีทางได้เงินเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าไม่รู้จักจะให้ยืมได้ยังไงอยู่ดีมาประกาศยืมของในกลุ่มยืมเงินในกลุ่มหน้าตาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอ่าที่ รู้ไว้หน่อยก็ดีอ่าว่าแล้วก็สังเกตสังกาไว้หน่อยก็ดีถ้าคุณมีกลุ่มแบบเนี้ยอ่าก็ควรจะสังเกตสังกาไว้ว่า เข้ามาแล้วออกไปแล้วออกไปออกไปยังไงเข้ามายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมันมีทางเข้าทางออกทางผ่านให้เราเห็นว่าใครเชิญเข้ามาเข้ามาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะได้ ระวังแล้วก็ป้องกันอ่าแนะนำว่าถ้าทำทำกลุ่มแบบนี้ ถ้าเป็นคนสนิทที่เชื่อกันจริงๆก็ควรจะทำเป็นกลุ่มปิดอ่าอ่าเข้ากลุ่มกันหมดแล้วก็ควรจะปิดโค้ดปิดอะไรให้เรียบร้อยจะเชิญใครก็ต้องเปิดโค้ดเปิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ ผมว่าระบบของไลน์ก็ค่อนข้างดีนะขนาดจะเอาคนเข้ากลุ่มปิดกลุ่มอะไรมันให้ทำทุกอย่างเลย คือพอกลุ่มเราเข้าโค้ดปั๊บปิด ไม่ไม่ให้มีการเชิญคือคือไม่ว่าจะคุณจะสแกน คิว อาร์ code จะกดลิงก์อะไรที่ที่เคยส่งออกไปแล้วมันก็เข้ากลุ่มไม่ได้แล้ว เพราะเราปิดแล้วอ่าอันเนี้ยมันเป็น ข้อดีของของ ไลน์นะผมว่าความ อะไรความการรักษาความปลอดภัยของของ ไลน์ค่อนข้างเข้มข้นอ่าค่อนข้างเข้มข้นกับกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็ เพียงรู้ไว้แล้วก็ดูว่าเป็นหนึ่งในช่องทางที่มิจฉาชีพจะเข้ามาหาเราได้อ่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางแต่แล้วมันก็ยังมีอีกหนึ่งรูปแบบที่ คงต้องคุยกันอีกหนึ่ง คลิป เพื่อเป็นตอนจบในคลิปต่อไป ซึ่งเป็นวิธีการที่ โอ้โห Amazing และอันตรายกว่าที่เราคิด แต่วิธีการนั้นเป็นยังไง ค่อยดูกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ